สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ หาหม่องตั้งกล้องกับบ่มีค่ะ มาสวนอีกแล้ว รอบที่สองค่ะเมื่อนี้รอบที่สองค่ะ พี่น้อง เมื่อคืนนี่หลังจากลงคลิปนั่งซ้อมฝนไปอยู่หน้าบ้าน รอมาหอดตีสี่ออกมาฝนบ่ตก ตกลิ้นซ้ำนั่นล่ะ ลิ้นหน่อยๆฮอดตีสี่บ่มีฝน ออกมาสวนค่ะ มากรีด อ่ะ มากรีดบัดนี้ หกโมงเช้า ตกค่ะพี่น้องหกโมงเช้าตก เช้ากรีด เดี๋ยวแม่ขาวสิเอาให้เบิ่งส้นที่กรีดไว้จ้ะ เห็นบ่ทางหลังแม่ขาวที่มีก้อนยางเงิน ขาวๆนั่นแหละจ้ะ นั่นคือฝั่งที่กรีดแล้ว โดนฝนนิดหน่อยค่ะ พากันนั่งซ้อมอยู่ฮอด เจ็ดโมงเช้า นั่งซ้อมอยู่สวนฮอดเจ็ดโมงเช้า กลับบ้านไปเกียหมู ไปกินข้าว ตอนนี้เกือบสิสิบโมงค่ะ แดดออกพี่น้อง เขาสิให้เบิ่งแดด จ้ะแดดออกค่ะ กลับมาใหม่อีก สิมากรีดฝั่งนี้บัดนี้ นี่ สิมากรีดซุ่มบ่ทันได้กรีดนี่ โอ้ ยางบ่ถึงพันต้นพี่น้อง เที่ยวอยู่จักว่าจักเที่ยว จักสิได้บ่ได้เด้นี่ พากันมาล่ะ แต่ว่าก็มีแดดอยู่ <laughs> สิกรีดลองเบิ่งค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบ่กรีดมันก็บ่ได้เนาะ ครอบอยากได้จั่งค่อยมากรีด เดี๋ยวแม่ขาวสิพายางเบิ่ง อันมันมีน้ำเนาะฝนตกเมื่อคืนแม่ขาวก็เลยขวมโปไว้ค่ะ นี่ ยางหัวตะมีซำนี่พี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิได้ขายนำบ้านเพิ่น เฮ็ดจั่งใดสิได้ขายยางนำบ้านเพิ่น โอ้ย ต้นก็แห้งอยู่ เมื่อคืนนี่มันตกมันเมื่อคืนนี่ก็ตกบ่แห้งปานใดมื้อเช้านี่หกโมงเช้าก็บ่แห้งปานใดแดดออกมาต้นแห้งแล้วกรีดได้แล้วค่ะ นี่กรีดได้แล้วจ้ะ ค่ะตะวันตะวันฝนมีดอยู่ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่ขาวชาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ